รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย Photo Hut Group ศูนย์จำหน่ายกล้องและสมาร์ทโฟน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมมากับทริปถ่ายภาพครับทริปที่เราเรียกว่า Photo Hut Academy ล่องเรือคุณแม่กับ Fuji X Series ครับก็เรียกว่าเป็น Exclusive สำหรับผู้ที่ซื้อกล้อง X Series กับ Photo Hut เลยครับก็ทริปนี้เราก็จะพาที่แรกนะครับก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูครับก็จะมาดูการถ่ายภาพสถาปัตยกรรมที่มีสีสันจัดจ้านสไตล์วัดของจีนนี่เองนะครับเราไปดูครับว่า ผู้ที่ใช้ X Series เนี่ย ขมักเขม้นกับการถ่ายภาพขนาดไหนครับเราไปดูกันครับ เปลี่ยนเป็น advance นะครับแล้วก็เล่น pop art แล้วลองแหย่ไปที่ฟ้าอะไรเงี้ยจะฟ้าเข้มเลยใช่ไหมเข้มมากเลยเห็นไหมเข้มเลย เอากระถางธูปมาเป็นฉากหน้าสักนิดนึง โฟกัสนี้ไหนดีโฟกัสที่ตัวแบบหลักนะครับ กดปั๊บเขียวขึ้นแล้วเห็นไหมผมล็อกนิ้วไว้ผม compose นะครับเสร็จแล้วกดลงไป นะฮะอ่าฟ้าจะฟ้าอ่าลองดูครับ ลองจัดมุมดูครับ ครับเมื่อสักครู่จะเห็นว่า หลายท่านนะครับได้ลองเทคนิคหลายๆอย่างไม่ว่าตั้งแต่เริ่มการใช้โหมด A นะครับแล้วเปิดรูรับแสงที่เป็นเลขมากๆเพื่อให้เกิดชัดลึกแล้วก็ใช้ film simulation mode นะครับเปลี่ยนเป็นโหมด Velvia นะครับหรือ Vivid นะครับบางท่านก็เริ่มใช้ Advanced Filter ละในแง่ของ Pop Art ครับก็ภาพก็น่าจะสีสันสดใสแล้วก็สวยงามมากครับ ครับที่ต่อไปที่จะพานะครับนักถ่ายภาพ X Series นะครับ ก็คือวัดกัลยาณมิตรครับเราไปดูครับวัดกัลยาณมิตรก็มีความสวยงามนะครับในแง่สถาปัตยกรรมแบบไทยๆครับ
สนับสนุนโดย Photo Hut Group ศูนย์จำหน่ายกล้องและสมาร์ทโฟน
ตอนนี้เราก็พามาอยู่ที่วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปชมครับมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ สวยงามมากครับ เป็นไงครับวัดกัลยาณมิตร รูปออกมาได้บ้างไหมเอ่ย
ต้องวัดที่แล้วค่ะ วัดนี้กำลังเริ่ม
อ่าวันนี้เพิ่งเริ่ม
ก็ประมาณนี้
อืม
ใช้ได้ไหมคะ
ครับครับ
อาจารย์ถ่ายพระข้างในเลือกโหมดอะไรอะคะ
ก็โหมดโหมด A ก็ได้แล้วก็จะเปิดไปทางรูรับแสงกว้างสุดเลย ก็คือเลขน้อยสุด เสร็จแล้วเปลี่ยน white balance เป็น white balance เปลี่ยนเป็นเฉดก็ได้ อ่าเดี๋ยวเราลองไปถ่ายกันดูครับว่า จะรูปออกมาสวยแค่ไหนอ่ะ อ่าดูรูปหน่อยครับ
ก็อาจารย์สอนทำให้รูปสวยขึ้นนะคะ อย่างรูปพระพุทธรูปก็แบบสีทองสดใสอะค่ะ
อืมนะครับเพราะใช้เปลี่ยนเปลี่ยน white balance เป็น เป็น cloudy นะฮะหรือในร่มเงาใช่ไหมฮะในนี้เขียนว่าในร่มเงา
อ่ะโดยหลักการเราสมมติ
แล้วแล้วก็เปิด
โดยหลักการเรา
คือถ้าให้ควันควัน start ควันนิ่งเลยนะตัวนี้ต้องสัก
เออ
ร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
ร้อยยี่ห้า
ครับแต่ว่ามัน มันจะไม่มีควันควันมันไม่เห็น
คือ คือไม่เห็นไม่เป็นไรแต่ว่าโดย concept มันเอออ๋อโดยหลักถ้าสมมติมันอย่างนี้ S mode นี่สองร้อยอย่างเงี้ยแล้วแต่ speed ใช่ไหม
คือคือสองร้อยคือเราจะ freeze เห็นว่าควันมันขึ้นมาเยอะๆปั๊บ
อ่า
หยุดเลยหยุดมันไว้มันก็ควันอย่างนี้
อ่าอ่า อ่า
แต่ถ้าต้องการควันแบบฟุ้งๆเต็มไปหมดไม่เห็นเป็นลำนะฮะไม่เห็นเป็นลำ
อ่า อ่า
ก็ ก็ช้าๆได้มันก็จะเป็นขาวไปหมดเลย
อ๋อช้าๆก็คือร้อย
แต่แต่แต่เราต้องการให้มันเป็นลำเป็นลำเป็นลำก็ต้องหยุดเลยอ่าก็ต้องเร็วๆ
อ๋อ คือให้มัน freeze ไว้อ๋อ อ๋อเร็วๆอ๋อไอ้ยิ่งยิ่งมากยิ่งหยุด
ครับ รูปนี้ก็เกิดจากการที่เราใช้รูรับแสงที่เร่งมากๆนะครับเพื่อให้รูรับแสงเล็กพอรูรับแสงเล็กปั๊บ ดวงอาทิตย์เนี่ยที่ วิ่งเข้ามาที่เลนส์เนี่ยนะครับก็จะถูกบีบลำแสงทำให้เป็นประกายแฉกนะครับ
บีบเป็นประกาย
แล้วก็การถ่ายย้อนแสงเนี่ยนะครับเราก็จะต้องถ่ายให้มัน under ใช่ไหมเพื่อให้
อืม
ตัวโครงร่างเนี่ยเป็นเงาดำนะ
เป็นเงาดำอ่าคือรู้
แล้วก็ส่วนฉากหลังเนี่ยคือเดิมทีถ้าเราถ่ายปกติก็จะเป็นฟ้าถูกไหมครับก็เป็นรูปฟ้าแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนสีก็
อ่า
เปลี่ยน white balance นะ white balance ก็อาจจะ
อ่า
white balance shade shade มันก็จะเหลืองขึ้นไปอีกทีเหลืองปั๊บในเฉดนั้นเราสามารถเข้าไปปรับแต่งเพื่อจะ
อ่า
เพิ่มสีเข้าไปได้อีกถูกไหมครับ
อ๋อ
หมด
อย่างที่ว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเราสมควรเอาสีเหลืองดูป่ะ
ก็ถ้าเพื่อจะให้เป็นเหมือนกับ
ขับแสงมันออกมา
ตามธรรมชาติมันก็ต้องเหลืองแต่ถ้าเราไปใส่สีอื่นเยอะเขาก็บอกอ้าวนี่มันแต่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อธรรมชาติอ๋อโอเคโอเค มันก็ไม่สวย อ๋อโอเคโอเคได้ได้โอเค
เหลืองแล้วเราก็แต่งให้มันเข้มขึ้น
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คนก็มันจะเหมือนธรรมชาติ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับ
และก็นี่ก็เป็นที่ที่สามครับที่สุดท้ายที่เราจะพานักถ่ายภาพครับ X Series Executive ครับมาถ่ายภาพกันที่วัดอรุณครับหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดแจ้งนั่นเองครับ คือเรื่องสีเนี่ยมันก็ต้องมาดูเรื่องของโปรไฟล์ คือโปรไฟล์สีตรงเนี้ยมันจะมีประเภทหนึ่งเป็นธรรมชาติใช่ไหมก็เป็นพวก standard แล้วก็ V นี่ Velvia หรือ vivid ก็คือสีจัดจ้าน
สีจัดจ้านโอเค
S นี่มา Astia นี่รู้สึกจะเน้นพวกสีผิว รวมทั้งไอตัว N ด้วย Negative High กับ Negative เอ่อ Standard เนี่ยก็เน้นสีผิว เหมาะกับการถ่ายคน นะเดี๋ยวนี้เราจะใช้ Vivid คือตัวนี้มันจะปรับจูนสีได้อีก
นะคะ color
คือ Color ก็คือเหมือนกับ
สีสัน
ถ้าเป็นกล้องยี่ห้ออื่นมันเป็นพวก saturation เนี่ยบวกสอง ส่วนส่วนตัวนี้เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับสีเดี๋ยวเกี่ยวกับว่าพอเราถ่ายไปเนี่ยมันจะ ย้อนแสงแน่นอนพอย้อนแสงเนี่ย ตัว ประภาปางเนี่ยมันจะมืดมืด มืดมืดเราก็ต้องดึงรายละเอียดของส่วนมืดออกมาแล้วก็
อือฮึ
ตรงนี้เป็น Shadow ไอ้นี่เป็น highlight Shadow S นี่ Shadow คือ Shadow Tone Shadow Tone จะรายละเอียดก็ต้องลบ
อือฮึ
แต่ถ้าเพิ่มให้มันดำมากขึ้นก็ไปบวก นี่ก็ลบหนึ่งลบหนึ่งหรือจะลบลบสองก็ยิ่งละเอียดขึ้นแต่บางทีมันสีมันมันจะไม่มี contrast เลย ก็ต้องลบสักหนึ่งก็พอ
ปรับ ดี อาร์ ด้วย
อ่า ดี อาร์ ใช่ ดี อาร์ ก็เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเหมือนกันคือ ดี อาร์ มันจะเป็นตัว Dynamic Range คือ คือมีความต่างของสว่างกับมืดแสดงว่าเราก็จะเอาทั้งรายละเอียดส่วนต่างกับส่วนมืดเข้ามา
อืมที่เคยถามที่สว่าง
ก็ต้อง ดี อาร์ สี่ร้อย แต่กรณีนี้ต้องเอ่อตัว ไอ เอส โอ ต้อง ต้องเอ่อเป็น auto หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้า ไอ เอส โอ เราล็อกไว้ ดี อาร์ เนี่ยมันจะไม่ทำงาน สนับสนุนโดยแบตเตอรี่คอมมี่คุ้มพลังที่โปรกล้องเลือกใช้ เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ไปดูนะครับทุกท่านถ่ายภาพเนี่ยหลายท่านเนี่ย ตอนที่มาตอนเช้าเนี่ยบอกว่าเนี่ย ของพี่เนี่ย ใหม่กิ๊กเลยนะซื้อมายังไม่ใช้ไม่เป็นเลยนะครับถ่ายเป็นแต่ออโต้อย่างเดียว แต่เมื่อสักครู่ไปดูเนี่ยหลังกล้องโหถ่ายเนียบๆหลายรูปนะครับ แปลว่าภายในช่วงเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงนี้เนี่ยฮะก่อนที่จะทานข้าวเนี่ยเวลาสั้นมากๆสมัยก่อนเนี่ยยุคที่ผมเรียนถ่ายภาพใหม่ๆฝึกถ่ายภาพใหม่ๆต้องใช้กล้องฟิล์มเนี่ยกว่าจะได้มาถึงขนาดนี้เนี่ยก็ต้องจดต้องจำจดอะไรทุกอย่างเยอะแยะหมดอย่างนี้กล้องดิจิตอลมันก้าวหน้ามันมันมันง่ายขึ้นเยอะเพียงแต่ขอให้รู้ฟังก์ชันมันแล้วก็รีดศักยภาพมันออกมาใช้แล้วมันก็สนุกนะสนุกเว้ยถ่ายอย่างนี้ไม่เห็นยากเลยถ่ายเป็นประกายก็ไม่ยากถ่ายเปลี่ยนสีไม่เห็นยากเลยใช่ไหมฮะนึกถึง white balance นึกถึงรูรับแสงโอ้ง่ายมากมันก็สนุกสนุกก็อยากจะถ่ายมีกำลังใจอยากจะถ่ายต่อ นะฮะทีนี้ปัจจัยที่จะถ่ายให้สวยเนี่ยมันมีอยู่มีอยู่สามเรื่องผมจะพูดสามเรื่องนี้เสมอเสมอเรื่องแรกคือเทคนิคเทคนิคเราเรียนรู้ไปแล้วตั้งแต่เช้าคือว่ารีดศักยภาพของกล้องมันออกมานะเอามันออกมาใช้ นะพึ่งมันเยอะๆก็ดึงมันก็คือเราต้องเข้าใจมันว่าตัวไหนใช้อะไรบ้าง เรื่องที่สองคือเรื่องประสบการณ์ประสบการณ์หมายความว่า การที่เราจะถ่ายให้สวย วันนี้กลับไปปั๊บอย่าเอากล้องไว้กับบ้าน เพราะนั่นหมายความว่าเราความรู้เราจะเริ่มเริ่มลืมไปอีกแล้ว นะตอนนี้กำลังจำได้ยังจำได้อยู่ยังงงๆนิดๆอาจจะรีบจดจดไว้แล้วก็พยายามใช้มันบ่อยๆการใช้มันบ่อยๆมันจะออกมา automatic คือพอเห็นพระอาทิตย์ปั๊บรู้แล้วจะเล่นอะไรกับมันใช่ไหมฮะจะทำอะไรจะยังไงเห็นเห็นวัดรู้แล้วจะทำอะไรเห็นคนกำลังวิ่งจะทำอะไรนึกออกละไม่ใช่เก็บเก็บไว้นานๆทีเอ้ยที่เรียนไปลืมไปละแล้วก็กลับไปที่ auto อย่างเดิม เสร็จแล้วก็บอกอ่ะงั้นมาเรียนใหม่ทีอะไรเงี้ยไม่เอานะฮะประสบการณ์สำคัญเพราะนั้นขยันถ่ายภาพนะกล้องติดตัวติดเลยครับอย่าแบบเก็บไว้อย่ากลัวแบบเดี๋ยวมันจะชื้นเดี๋ยวมันจะโดนทะเลเดี๋ยวมันจะไอแดดเดี๋ยวจะอะไรเดี๋ยวมันจะพังเดี๋ยวมันจะร้อน เก็บไว้เฉยๆก็เจ๊งได้ <laughs> ให้มันเจ๊งคามือเราดีกว่าอ้าวพูดจริงๆนะครับแล้วมันมันมันสร้างความสุขให้เราอะสนุกกว่าเยอะ แล้วเรื่องที่สามคือเรื่องมุมมองนะฮะมีมีน้องบางท่านบอกว่าเนี่ยเออไปทำไมมุมเนี้ยทำไมเราคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาคิดเออทำไมเขาถ่ายนี้ออกมา ก็แปลว่ามุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน เริ่มต้นง่ายๆเราก๊อปปี้ก่อนครับ ก๊อปปี้ก่อนก๊อปปี้ทำไงดูเขาดูรูปเยอะๆ magazine สวยๆเปิดดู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 แล้วจำมุมเขาว่าเอ้ยทำไมเขาถ่ายมุมนี้ทำไมเขาเอาก้อนหินมาไว้ตรงนี้เออจำไว้พอเจอแบบนี้ก็มันก็จะเกิดความจำว่าเอ้ยแต่ก่อนเคยดูรูปประมาณนี้เราลองดูดู แล้วเสร็จแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นความคิดของเราก็จะเป็นมุมมองเราทีนี้สามเรื่องนี้จะทำให้ ภาพเราออกมาสวยแล้วก็สนุกกับการถ่ายภาพไม่ยาก นะผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเรียนรู้ในเวลาสั้นแล้วก็เก็บไปได้ประโยชน์กลับไปนะครับ ทุกๆครั้ง ที่ผมออกเดินทางไปตามที่ต่างๆผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ความทรงจำดีๆ ไว้อีกมากมาย ผมคิดเสมอว่า ประสบการณ์ และความทรงจำดีๆเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำค่า เพราะเราไม่สามารถหาซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ แม้เราจะมีเงินทองมากมายเพียงใด